ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลที่รักทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้พบกับช่อง เขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดต โรงงานน้ำตาลล่าสุดทั้งหมด 25 แห่งนะครับ ที่ได้แจ้ง ทำการปิดหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แจ้งวันเวลาให้ท่านเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับรู้แล้วนะครับ จากทั้งหมด โรงงานน้ำตาลทั้งหมดในประเทศไทยของเราก็มีอยู่ทั้งหมด 57 แห่งทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 25 แห่งที่ได้แจ้งวันเวลาทำการปิด หยุดหีบอ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ มีที่ไหนบ้างแล้วก็เขาหยุดวันไหนนะครับ เรามารับชมกันได้เลยนะครับสำหรับท่านเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุก ๆ ท่านนะครับ มาชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดต ล่าสุดณวันที่ 9 มีนาคม 2566 นะครับ โรงงานที่1นะครับแจ้งปิดหีบวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ คือโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองจังหวัดสกลนครนะครับ ก็แจ้งปิดหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับที่2นะครับแจ้งปิดหีบวันที่ 4 มีนาคมนะครับ สหเรืองนะครับ จังหวัดมุกดาหารก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับที่3นะครับ แจ้งปิดวันที่ 5 มีนาคมนะครับ อุตสาหกรรมน้ำตาลอีสานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ4นะครับ แจ้งปิดวันที่ 7 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลเริ่มอุดม จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันดับที่5นะครับ แจ้งปิดวันที่ 8 มีนาคมนะครับ วังขนาย มหาวังนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ อันดับที่6นะครับ แจ้งปิดวันที่ 8 มีนาคมเช่นกันนะครับ โรงงานน้ำตาลขอนแก่นสาขาน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันดับที่7นะครับ แจ้งปิดวันที่ 8 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันดับที่ 8 แจ้งปิดวันที่ 10 มีนาคมนะครับ นครเพชร จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันดับที่ 9 แจ้งปิดวันที่ 10 มีนาคมนะครับ ลีไฟชัยมงคลนะครับ อู่ทองนะครับ จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 11 มีนาคม กำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันดับที่ 11 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 11 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลมิตรผล จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อันดับที่ 12 แจ้งปิดวันที่ 11 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลขอนแก่นสาขาวังสะพุงนะครับ จังหวัดเลยนะครับ อันดับที่ 13 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 12 มีนาคมจัง โรงงานน้ำตาลพิษณุโลกนะครับ บางกระทุ่มนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันดับที่ 14 แจ้งปิดวันที่ 12 มีนาคม โรงงานน้ำตาลไทยอุตสาหกรรมนะครับ จังหวัด ขอโทษนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันดับที่ 15 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 12 มีนาคม โรงงานน้ำตาลไทยเพิ่มพูนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเช่นกันนะครับ อันดับที่ 16นะครับแจ้งปิดวันที่ 12 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลสหการนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ อันดับที่ 17 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 13 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลเกษตรไทยนะครับ รวมผลนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันดับที่ 18 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 13 มีนาคม โรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันดับที่ 19 แจ้งปิดวันที่ 15 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลตะวันออกวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ อันดับที่ 20 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 15 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาลตะวันออกนะครับ สาขาวังสมบูรณ์นะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ อันดับที่ 21 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 15 มีนาคมนะครับ โรงงานน้ำตาล TN นะครับ ท่าหลวงนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ อันดับที่ 22 นะครับ แจ้งปิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ โรงงานน้ำตาลประจวบอุตสาหกรรมนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันดับที่ 23 แจ้งปิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ นิวกว้างสุนหลีนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ อันดับที่ 24 แจ้งปิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ โรงงานน้ำตาลระยองนะครับ บ่อทองนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็อันดับที่ 25 อันดับสุดท้ายนะครับ แจ้งปิดวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ อุตสาหกรรมน้ำตาลบ้านไร่นะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่อ้อยทุกๆท่านก็พอจะทราบแล้วนะครับว่า โรงงานทั้งหมด 25 แห่งจาก ทั้งหมด 57 แห่งทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ได้ทำการแจ้ง วันและเวลาการปิด หยุดหีบอ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านเกษตรกรท่านใดที่ ยังคงเหลืออ้อยในไร่ ก็พอได้รู้แล้วนะครับว่า พื้นที่ของท่านนี่โรงงานน้ำตาลพื้นที่ของท่านนี่จะหยุดวันไหนก็ รีบๆกันหน่อยนะครับ ถ้ามีเวลาก็ เร่งตัดเร่งหีบอ้อยให้ทันนะครับ วันเวลาที่ทางโรงงานน้ำตาลเขาได้แจ้งเอาไว้นะครับ สำหรับท่านพ่อแม่พี่น้องก็ ทั้งหมด 25 แห่งแล้วนะครับ จะทำการหยุด หีบอ้อยแล้วแต่สำหรับทางบ้านของเขยอุดรก็ยังไม่ได้หยุดนะครับ โรงงานน้ำตาลไทยอุดรก็สาขาอำเภอบ้านผือก็ยัง คงหีบอ้อยอยู่นะครับ ยังไม่ได้แจ้งวันเวลาหยุด การหีบนะครับสำหรับ 25 แห่ง ก็ตามที่เขยอุดรได้แจ้งไปแล้วนะครับ มาอัปเดต โรงงานน้ำตาล 25 แห่งให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อย ชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ บางท่านก็ไม่ได้มีเวลานะครับ ที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าโรงงานไหนบ้างที่ทำการหยุด แจ้งวันเวลาหยุดหีบไปแล้ว ก็วันนี้เขยอุดรก็ถือโอกาสได้ นำข่าวสาร มาแจ้งให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ถ้าท่านมีเวลาก็ พอได้รับทราบข่าวสารมาแล้วก็มีเวลาก็เร่งรีบกันหน่อยนะครับ ถ้ารู้ว่าโรงงานน้ำตาลของท่านใกล้บ้านท่านที่ท่านส่งอ้อยให้นั้น เขาได้แจ้งวันเวลามาแล้วก็ถ้าได้รับทราบแล้วก็ขอให้ เร่งรีบกันหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ หลาย ๆ พื้นที่ก็ได้ทำการแจ้งปิดหยุดหีบอ้อยกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านเกษตรกรท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับ เพื่อจะได้นำคลิปดีๆมาลงสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับ สำหรับท่านที่กดติดตามมาแล้ว หรือว่ากำลังจะกดติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้รวยรวยรวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนให้ถูกหวยรวยเงินล้านกันทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เขยอุดรก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เขยอุดรก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ